สวัสดีค่ะ Hello สวัสดีทุกคนนะคะ You say hi to everyone, yeah?
Hi everyone.
Welcome. What you going to do? Say ขนม ฝักบัว โอเค เราจะทำขนมฝักบัวกันนะคะ ซึ่งวัตถุดิบของเราก็จะมี น้ำเปล่า 160 กรัม กะทิ 100 กรัม น้ำตาลปี๊บ 100 กรัม แป้งสาลี 110 กรัม แป้งข้าวเจ้า 85 กรัม เกลือ 1/3 ช้อนชา น้ำตาลทรายขาว 40 กรัมนะคะ list เราก็จะมีอยู่เท่านี้นะคะ หัดทำค่ะทุกคน หัดทำ <laughs> มาดูว่ามันจะสำเร็จ ไหมนะ มาดูว่าเราจะทำสำเร็จไหม ตัวนี้เนาะเราหัดทำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ โชว์ list ให้ดูนะคะว่าเราเขียน list ไว้เนาะ ว่ามีอะไรมั่ง วัตถุดิบนะคะ มาดูว่าเราจะทำสำเร็จไหม ตัว น้ำตาลปี๊บนี่นะคะ เราจะนำไปตั้ง ไฟนะคะ ให้เขาละลายเนาะน้ำตาลปี๊บ แล้วก็จะเป็นกะทินะ กะทิ100 กรัม ลูกเขาก็อยากช่วยนะ
Yeah, give me, mommy. Yeah, give me, mommy.
Yeah, honey. Okay. Yeah. We're going to put the
Yummy.
เราก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ
Yummy tortilla.
นะคะน้ำมี coconut มา หลังจากนั้นเนาะเราก็จะ แป้งมาชั่งตาชั่งนะคะทุกคน ได้ตามที่ต้องการนะ
But me my shadow.
มาเมรี่นะ
Yes.
แป้งข้าวเจ้าก่อนเนาะเขาบอกว่า 85 กรัมใช่ไหม Let mommy do it. I will let you do, okay?
Okay.
อ่าฮะโอเค
No, no, no.
โอเค
Mommy, are you ready?
Yeah, are you ready?
Ready.
ลูกทำด้วยไม่ค่อยไอ้นี่เลยนะคะ แต่ก็เป็นกิจกรรมของเรานะคะแล้วก็แป้งสาลีนะ 100 กรัม โอเค แล้วก็จะเป็นเกลือนะคะ
Mommy?
1/3ของช้อนชา
Mommy?
เยอะ
Okay.
แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทราย 40 กรัม น้ำตาลทราย 40 กรัม โอเค 40 กรัม I want you to mix
Me?
the powder.
Oh, okay.
โอเค ให้เขา mix the powder ไปก่อนนะคะทุกคน
Miss, miss, miss.
Mix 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 ให้เขา mix ไปก่อนนะ ทุกคนตัวที่เป็นน้ำเปล่า 160 กรัมนะคะ เราใช้เป็นกะทิเนาะ ผสมกับสีผสมอาหารสีแดงนะคะ เราไม่มีใบเตยเนาะ เราก็ใช้ตัวนี้แทนนะคะ แล้วเราจะนำไปตั้งไฟ
It's red.
สีแดงนะคะ Make the powder slow, okay?
Okay.
เราได้น้ำกะทิของเราแล้วนะคะ
What?
ที่เคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บแล้วเราก็ใส่สีผสมอาหารไปเนาะเป็นสีแดงนะคะ
Sorry, Mommy.
Be careful.
Okay, I'm sorry, Mommy.
พออุ่นตัวลงนะคะ เราก็จะเท
Oh.
ลงไป Let mommy mix it honey.
Okay.
Have to be fast.
Okay.
เราก็จะทำการคน
Ah.
ตะแคงก็ร่วงนะคะ Be careful honey. Move out.
Okay. Okay.
ก้นหม้อเขายังอุ่นอยู่เนาะ ผิวเด็กนะคะ ผิวผู้ใหญ่ไม่เหมือนกัน คนไปจนกว่า แป้งเขาจะเหลว เป็นเนื้อเดียวกันเนาะ เขาบอกว่าคนไปจนกว่ามันจะมีฟองอากาศขึ้นมาเนาะ ถือว่าได้
Mash, mash, mash.
เดี๋ยวเราขออนุญาตคน แป้งก่อนเนาะ
Yummy cake.
Not yet baby. เมื่อเรา ผสมแป้งเนาะ จนได้ที่ตามที่เราคิดว่าได้นะ ตาม ที่เขาบอกนะคะว่ามันจะมีฟองอากาศขึ้นมานะ เราจะนำไปทอด เราจะนำ ไปลงกระทะนะคะ เรียกว่าทอดไหมคะ เราลืมบอกไปนะคะทุกคนว่าต้องมีน้ำมันพืชด้วยเนาะสำหรับทอด แล้วก็ตั้งน้ำมันพืชให้ร้อนนะคะ แล้วเราค่อยตัก แป้งที่เราผสมเทลงไป เรียกว่าขนมฝักบัวนมเย็น เพราะว่าเป็นสีแดงอมชมพู ถ้ามีกระทะแบบเป็นหลุมก้นหลุมจะดีนะคะ แต่ว่าที่บ้านเราไม่มีเนาะ เรามีแต่กระทะแบนๆ มาดูว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง มาค่ะทุกคน ทำกัน ไฟ เบาลงนะคะทุกคน อย่าให้เขาร้อนจนเกินไปนะ เอาสัก1ทัพพีพอนะคะ แล้ว ก็ วิดน้ำมันใส่นะ ที่เราต้องวิดน้ำมันใส่เพราะว่ากระทะมันไม่ได้หลุมลึกได้ดั่งใจเนาะ เราก็เลยต้องวิดน้ำมันใส่นะคะ ก่อนที่ว่าข้างล่าง จะไหม้ น้ำมันใส่นะคะ ให้เขาพองๆ ตามขอบเนาะ ให้แบบข้างในเขาแตกออกมาเลยนะคะทุกคน พองแตกขึ้นมาเลย แล้วทีเนี้ย มันถึงจะสุกเนาะ เนี่ยค่ะให้เขาพอง แตกตรงกลางนะ เสียดายที่ไม่มีกระทะหลุมลึก มีแต่กระทะแบบนี้ นะคะเขาจะแตกออกมานะคะ เขาสุกแล้วเขาจะแตกออกมา ใช้ไฟ อ่อนปานกลางนะ ไม่นั้นก้นไหม้นะจ๊ะ ลูกเราก็ กินอันแรกนะคะอันแรกที่เราลองทอดนะลูกเราก็กินอยู่ นางบอกอร่อย พอแตกแบบนี้นะคะทุกคน ขอบได้เนาะตักเขาขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวขอบเดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวก้นไหม้เดี๋ยว เนี่ยค่ะ แสดงว่าเขาสุกนะคะ นะ แสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะ ไปใส่ตะแกรง เราก็นำไปใส่ตะแกรงนะคะทุกคน เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะอย่าใส่น้ำมันเยอะนะคะใส่น้ำมันเยอะจะอมน้ำมันเนาะ ทอดอีกรอบนะคะทุกคน โอเค ทัพพีหนึ่ง เตาแก๊สจะเป็นขอบดำหน่อยเนาะ เตาแก๊สของเราเราเพิ่งทำแกงหน่อไม้ไปนะคะเราไม่ได้เช็ดเนาะ ก็จะเป็นขอบดำหน่อยไม่ว่ากันนะคะไม่ดราม่านะจ๊ะ พอดีไอ้ตัวสเปรย์ ทำความสะอาดแก๊สนะ <laughs> มันหมดด้วย แม่ก็เลยไม่ได้ทำจ้า ถ้าเราใส่น้ำมันท่วมนะทุกคน กระทะเนาะเยอะมันก็จะอมน้ำมันนะคะ อมเยอะด้วย นะ วิทน้ำมันค่ะนะ ใส่ไป ให้เขาสุกนะ ร้อนแตกออกมา ถือว่าได้ เห็นไหมเขาแตกออกมา ถือว่าแป้งของเราสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตักลงไปพักใส่ตะแกรงไว้นะคะ Oh my god Melina this what you eat Wow ก็ได้ออกมาแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ขนมฝักบัวนมเย็น สีแบบแดงนมเย็นเลยนะคะ เป็นไงคะ หัดทำครั้งแรก ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม